วิธีเก็บเงินได้เร็วสำหรับคนทำงาน รู้ความลับนี้เก็บเงินได้ง่ายขึ้น 10 เท่า 1. ไม่ไปเดินห้างสรรพสินค้า เพราะจะเผลอซื้อของได้ง่ายด้วยส่วนลด สินค้าฟุ่มเฟือย และอาหารน่ากิน เพื่อป้องกันการใช้จ่ายเกินควร แนะนำให้ไปห้างสรรพสินค้าเมื่อจำเป็นเท่านั้น 2. ทำบัญชีรายรับ รายจ่าย วิธีนี้ช่วยให้เห็นภาพรวมของค่าใช้จ่ายรายเดือน และลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น การใช้แอปช่วยบันทึกบนโทรศัพท์ จะทำให้ติดตามการใช้เงินได้สะดวกกว่าการเขียนบนกระดาษ 3. เก็บเงินก่อนใช้เงิน โดยหักเงินเดือนส่วนหนึ่งเอามาเก็บไว้ก่อน ซึ่งเอาไว้เป็นเงินเก็บ ห้ามนำไปใช้ และส่วนที่เหลือค่อยนำไปใช้จ่าย โดยเงินที่จะเก็บไว้อาจจะเป็น 10% ของเงินเดือนก็ได้ 4. ห้ามใช้เงินโบนัส แน่นอนว่าคนทำงานแทบทุกคน ตั้งหน้าตั้งตารอวันปีใหม่เพื่อหยุดพักผ่อน และอาจได้รับโบนัสอีกด้วย แต่ก็ควรที่จะเก็บเงินโบนัสนี้ไว้ ดีกว่านำไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย 5. ห้ามใช้แบงค์50 วิธีนี้เป็นการออมเงินที่ได้ผลสำหรับคนทำงาน ถ้าเก็บสะสมแบงค์50 ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ 4 ใบ จะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้น 800 บาทต่อเดือน และมีเงินออม 10,400 บาทต่อปี 6. คิดถึงความจำเป็นก่อนใช้จ่าย ทุกครั้งที่จะซื้อของให้คิดเสมอว่ามีความจำเป็นจริงหรือไม่ สามารถที่จะประหยัดได้หรือไม่ แต่ก็ไม่ควรตระหนี่มากเกินไป จนไม่ใช้จ่ายอะไรเลย แต่ให้มองที่ความจำเป็นในการใช้งานมาก่อนความชอบส่วนตัว